Final round fight
ไป
กูได้เริ่มก่อน ผ่าน กันเลยใช่ไหม
ตีครับ
ปล่อย
ไม่มีทิก ผ่านเลย
จัวหนึ่ง จ
อ้าว
ำใจต้องไรว่ะ
ไม่นะทาหน้า แต่ตอนก็โดนอยู่ดี
ลง บาสหนึ่ง
ก็โดนอยู่ดี
หาของก่อนละ ตัดไหม
ตัดหน่อยก็ได้
ลืมไปว่าเดี๋ยวจะมีโจย
เอาเดี๋ยวคนดูหาว่าไม่โยนมาให้ตัดสักที
ชึบชึบจัว ไปได้เว้ยกันมัน กันมาเลยวิงกัน
ตัดก่อน
14
เข้าเลย
อันเลย
อยากได้กัดหมื่น
14จวงไปเรื่อยๆ
เป็นจั่ว
แม่งเป็นแบรี่อันเลน
อ๋อแบบเดียว เอาบิงเกาออกไปก่อน
<laughs> ปล่อย <laughs> เข้าเธอแล้วจัว จัวอะไรเป็นอันเฟด
กิฟเล่นๆ
1ฟอร์ส ลืมไปไม่มีบาร์นี่หว่าผิดแผน
ผิดแผนนะรอบนี้
ไม่เป็นไรฟอร์สแวนไปแล้วอ่ะตีแวน
14,000
14เองเบาๆ
ไม่ 15,000เลย
อ่ะตีแวน
ปล่อยฮะ
คิติคอลมาจริงด้วยว่ะคีแวนพลังให้เบนอน คิติคอลไอ้เชี่ยมาจริงคีแวนพลังให้เบนอน ไอ้สัสกูตะโกนเล่นๆไม่มาจริง
อ่ะ หนึ่งฮิว
ตะโกนเล่นๆมาจริงซะงั้นอ่ะ
เรียบร้อยพี่โดนแหกตาย สีแดง
เฮ้ยกูกาดไหวนะมือกูสามไม่ได้เยอะนะเว้ย
สไตล์ครับ
ครับ
ไปกลับ ไปสู่ยุคจีอีกรอบจี สไตล์สกิล โอเค มอบเทคแวนนะ
ฮะ
มอบเทคให้แวน
เทคอะไร
เท คตีลุก
ตัวเนี้ยเหรอ
คอมาแล้วจากเทคหานะพอจากเทคหา
อ๋อ
มอบเทคให้แวนเลย อ๋อตีใครไม่เข้าเลยดีกว่า เสร็จปุ๊บ
ลืมไปแหวนแม่งใหญ่เกินนี่หว่า
เลสไปก่อนเลสไปเล่นๆก่อนข้างอะ
เอาไปเลยไม่ได้ใช้ละ
แวนก่อน กดสกิลเบิร์สไลเซอร์ก่อน
ครับ
หนึ่งโซหนึ่งบัตหนึ่งโซสแตนขึ้นมาไม่ได้บวกพลัง
<laughs> ทำไมไม่บวกอ่ะ
มันแต่อีกฝ่ายต้อง4มากกว่าถึงจะได้บวก3,000
อ๋อ ต้องปล่อยแวนก่อนละกัน
กดตัวเริ่มต่อเลย จวนหนึ่ง 9,000งั้นพลังนี่ไว้พลัง2,000
ตอนนี้แวนมันตีเท่าไหร่นะ28ใช่ไหม
ต่อไปสกิลแวนปุ๊บ บวกไปคนละ5,000อีกทีนึง แล้วก็เทคฐานฮะเทคฐานที่สแตนคนนี้แทน
ไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไง
บวกเป็น5,000บวกอีก5,000แล้วก็นี่บวกเป็น10,000แทน
เนื่องจากไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไงเพราะงั้นปล่อยแวน
ปล่อย
เอาคืนบ้าง
เอาดอไปก่อนแล้วกัน
เสร็จปุ๊บปุ๊บอ๋อลืม บวกพลังให้อีก8,000ให้ด้วยมันด้วย15 20,000 16พลังนี่จั่ว
พลัง5,000เนาะ เย่ ออเวน
GP3 มันได้จั่วหนึ่งตัวเริ่มลาก่อน ยืน23
23
26
อยู่ๆก็หนาซะอย่างนั้น
เดี๋ยวนับพลังดีเดียว19 21โอ้23ตีไม่เข้าไอ้นี่นิ่งๆไป15 20,000ไม่เข้าทั้งคู่เลย
อ้าวหยุดโลกซะงั้น
เกียวหยุดโลกไปแล้วบ๊ายบาย
ซะอย่างนั้น
ผ่านเลยไงเรียมชาติจั่ว
อุตส่าห์เกรงตัวแทบตายอ้าวหยุดโลกซะงั้น ชาร์จฮิวเยี่ยมมากครับ Stand and draw
ยังแรงไม่พอ
บารี่อันเลน จนหนึ่ง เขาคือมนุษย์ผู้เร็วที่สุด แล้วก็จะมีคนที่เร็วกว่าโผล่มาเสมอ อันนี้ไป มือสั่นแล้วสิ ไม่ได้ มือเยอะนะ เอาแวนวิ่งก่อน
โอเคครับแวนวิ่งก่อนนั้นก็
เฮ้
ทิ้งดอแล้วกัน
หนึ่งไดออเบด สองได ไม่เจอ อามิลอนตีนี่
ก็ตีทิ้งอ๋อขอแค่10,000
ให้ไหมอะ แน่จริงก็ให้มาดิ
ไม่ให้อ่ะ
แน่จริงว่าโถ่
ไม่ให้ดีกว่า
31,000เวน ทิกเกอร์ลูกหนึ่ง
พีจีทิ้ง
ทิ้งเลยก็ทิ้ง
ทิ้งวิกเตอร์ไปเลย
ผ่านเทิร์น
หรือว่าจะปล่อย
ปล่อยก็ตายมีคี เพิ่งโยนคีให้เมื่อกี้
เพิ่งมีคีแท้ๆ
ปล่อยก็ตายดิ มือมันเยอะจังวะแป๊บกูยังเห็นแม่งน้อยๆอยู่เลยแป๊บมือเยอะเลย
อ๋อโอเค
นี่ว่ะอาชูล่าว่ะ
Excel แยกไปดิ สไตล์
โถ่เอ้ยนึกว่าจะเอาอาชูล่าวิ่งเลย
ไม่ ไลท์เอาเอ็กเซลก่อน
สไตล์เป็นอาชูล่า
สนุกเลยอะ
สนุกเลยทีนี้
อยากเล่นอยู่นะ ถ้ากูหาสไปอาชูล่าเจอ
อยู่ตรงนี้ไปเลย
แน่อีกแล้วนะ โอ้มันตี17,000ด้วยว่ะ อย่างหนัก
โอเคไปเลย อ่ะ17ตีก่อนเลย
อยู่นี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวมันกัด 5,000 อยู่นี่หว่า อ้าว
วัดเบดไปสัตว์สวิชเพื่อฆ่าซะ
ไปเลย
17ตีรอบ
คนไม่รักวัดเบด
ชีวิตกูไม่ได้มีแต่บาสเบดนะเว้ย จำได้ว่า wave แรกๆแม่งไม่แรงกาดไปก่อน เดี๋ยวปล่อย wave หลังเอา
อ่ะมันตีบัสเรเซอร์สกิล ลุกขึ้นมาไม่บวกพลังเหมือนเดิม ไอ้นี่เห็นลุกตามได้ฮะ
มันตีเท่าไหร่ตอนนี้
ตี
แวน
26,000ไอ้นี่ตี17เท่าเดิม
26,000ไม่มีบวกพลังอะไรเพิ่มใช่ไหม
ไม่ได้บวก
มันจีกา ออกมาเลยมาลอน ขอสู้
ไม่เรียนเลย
ลงไปป้องกันมาเลยวิงกันกา43,000
ต้องสองโอ้ต้องสามทิกเกอร์ใหม่เลยนะถึงจะเข้า หรือไม่ก็ต้องเป็นสองเก่ากับหนึ่งเอ้ยสองใหม่กับหนึ่งเก่า ไม่มี
เฮ้
ไม่มี
เฮ้
ไม่มี
เฮ้
โอเคจบไปที่จั่ว ไป มันก็มีค่าเท่ากัน
บาย
อ่ะ17ตีอีกทีนึง
ไอตัวนี้พลังเท่าไหร่
ยังรอบแรก14แต่รอบสองแรงขึ้นนึง
แล้วมันจะลุกจากไหนวะ
ตัวหลังตัวหลัง
หยุดโลกไม่มา
ตีครับขอ5,000
อากาศอย่างนี้ไปก่อน
ชุดหนึ่ง
กูต้องเท่ากับว่ากูต้องบี้มันสองตัวเลยวะเนี่ย
บวกไป5,000แล้วก็ G4 ชุดหนึ่ง บวกอีกปี16,000บวกไปอีก16,000แล้วก็อีก2,000 7 7 14 14 16 30,000ไม่ หยุดอยู่ตรงนั้นก่อน มาเลย
เข้าเธอละโจละ โจละไต พี่แกนไป หาเรื่องเปลี่ยนมือหน่อย จำไม่ได้ว่ามีเหลือไหมขอดูก่อน น่าจะหมดแล้วมั้ง ฮ่าฮ่า ไม่ได้จั่ว
แต่ยังก็2คีย์แล้ว
อ่ะแค่นี้แหละ
โดน2คีย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผื่อมีทิก ไม่มีทิกต่อยข้างได้ดีกว่าเอาแวนวิ่งเลย
2คีย์ด้วย
2 ขีด กูรู้มีพีจีโยนมาอย่าลีลาเยอะ
2 2 2 7
อ้าวไม่มีเว้ย
ปล่อย แล้วการดไม่ออก
อ้าวไม่มีซะอย่างนั้น1 2 3ออกสิเว้ย คีแวนพลังให้ เบนอน
โอเค1ใบแล้ว ต้องขออีก1ใบถึงจะรอดต้องอีก1ใบถึงจะรอด2
เฮ้ย Perfect Laser ไปแล้ว
เอื้อ
เย้
ตายอยู่ดี
กูนึกว่ามีบีจี
ไม่มี
ถ้าได้ฮิวฮา
มาช้าไป
เหลืองเหลืองล้วนๆเลย normal ล้วนๆเลยชนะทั้งนั้น
คิดอะไรไม่ออกใส่คนนี้4ใบ
The Back
รู้แล้วต้องแก้อะไร รู้แล้วว่าต้องแก้อะไรไออีเบิร์ดไลเซอร์นี่ไม่มีประโยชน์ กลับไปใช้ตัวเดิมกลับไปใช้ตัวเก่า
ไม่อะกูว่ากูเก็บวิงกันไว้เหมือนเดิมนี่เลย <laughs> อย่างน้อยกูยังเอาลงไปต่อยได้ ใส่ทิ้งไตแล้วมันยังไงเดียว
กระจายดีก่อน
ใส่ทิ้งไตแล้วมันเล่นกับมันรอนไม่ได้มันจะเหลือแค่แบรี่ให้ดึงแต่แบรี่กลัวไม่แหก <laughs> แบรี่นี่แบบตัวหากินเลยอะ อันเลนอะ
เด็กมันติดกันจริงๆด้วยเหรอ
อันเลนมันเป็นตัวหากินนะต้องเก็บไว้ ไปใส่วิงกันเอาไว้ให้มารอนดึงมากาด เท่านี้เราก็จะกาดทีละ30,000โอ้โหหนักสัสๆ
กาโคตรแรง
เสียโซใบเดียวได้กาด30,000คุ้มแล้ว โอเคครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ